มีคนตำหนิติติงว่าบ้าหรือเปล่าให้คนเดินทางจากทางใต้เป็นพันกิโลทางเหนือพันกิโลค่าใช้จ่ายมากมาย เสียเงินเสียทองเสียเวลา ไม่รู้จะให้มาทำไม วันนี้พี่น้องคงเริ่มได้คำตอบว่าทำไมเราต้อง มา เราอยากให้พวกเรานะครับเป็นเสาเข็มต้นแรก ที่จะเป็นฐานรองรับชีวิตอนาคตคนส่วนใหญ่ ถ้าผมสิบห้าคน ทำงานร่วมกันมีเข็มสิบห้าต้นเท่านั้นเนี่ย ที่เป็นแกนนำเนี่ยเรายิ่งใหญ่ได้ไหมครับ เรายิ่งใหญ่ไม่ได้ดังนั้นทุกท่านที่มาวันนี้เสียสละมาวันนี้ท่านทุกคนในห้องนี้เป็นเสาเข็มต้นแรกที่จะรองรับอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของ The มี The Magic Eagle ครับพวกเราปรบมือให้พวกเราเลยครับพวกเราท่านคือเสาเข็ม ต้นแรกครับเราจะบันทึกท่านเป็นประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อเราตีเสาเข็มเสร็จแล้ว เผลอเพียง ขยิบตา ท่านจะเห็นตึกสูงละฟ้านะครับทั่วเมืองไทยทั้งหมดแปดโรงงานใหญ่ๆครับเราจะรองรับอนาคตคนในวงการขายตรงนะครับเพื่อจะมาสำเร็จด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ เราจำเป็นต้องเสียสละเราจำเป็นต้องเจ็บปวดเราเสียเวลาบ้างเราเสียเงินบ้างแต่ผมแน่ใจว่า เรากำลังเดินถูกทางแล้ว เราทราบใช่ไหมครับว่าในธุรกิจขายตรง ในสังคมไทย มีบริษัทที่ทำธุรกิจนี้รองรับชีวิตของคนในเครือข่ายมากกว่าห้าร้อยบริษัท มีพี่น้องคนไทยเช่นเดียวกับเรานะครับ หมุนเวียนอยู่ในธุรกิจเครือข่ายประมาณสิบหกล้านคน ห้าร้อยบริษัทมีคนในวงการนี้ ที่ใฝ่หาความสำเร็จรวมกันสูงถึงสิบหก สิบหกล้านคน แต่มีมูลค่าตลาดที่เอามาแบ่งกันเพียงปีละประมาณ ห้าหมื่น ล้าน โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะครับค่าการตลาด เครือข่ายประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเราเอา สามสิบห้าคูณห้าหมื่น ล้านนะครับ และหารด้วย สิบหก ล้านคน คนในวงการเครือข่ายส่วนใหญ่ สำเร็จหรือล้มเหลวครับ ส่วนใหญ่ล้มเหลวคนที่สำเร็จอยู่ได้อยู่ดีมีความก้าวหน้าผมแน่ใจว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในสภาพเกิดก็ไม่เกิดตายก็ ไม่ตาย ทำท่าจะเกิดนะทำท่าจะเกิดนะครับ ทำท่าจะเกิดเหมือนกันนะบางครั้งไปอยู่ เป็นเจนหนึ่งเป็นคนใกล้คนที่เก่งทำท่าจะเกิดได้เดือนสองเดือนนะครับ แล้วก็ตาย คล้ายๆจะเกิดคล้ายๆจะตาย คนเหล่านี้ยัง รัก วงการเครือข่ายแต่เขายังเติบโตหลุดพ้นจากความยากจนไม่ได้เพราะเขาขาดผู้นำทางที่ดี เขาขาดองค์กรรองรับการทำงานที่ถูกวิธี สิ่งที่ผมวิเคราะห์ตลอดเวลาคือคนในวงการเครือข่ายที่สำเร็จ เป็นตัวอย่าง นะถ่ายรูปมีรถเบนซ์ป้ายแดงสองคัน ไปดาวมานะ ยังไม่รู้ผ่อนหรือไม่นะเดือนนี้เอาเงินที่ไหนผ่อนนะ มีบ้านหลังใหญ่นะครับถ่ายเป็นแฟชั่นเลย จริงๆนะถ้าอาจารย์ได้ เอส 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 ห้าศูนย์ศูนย์ มาก็จะไม่ถ่ายลงปกอายนะอายนะจะไม่ถ่ายนะครับ มันมีภาพแห่งความสำเร็จให้เห็นใช่ไหมใช่จึงทำให้คนส่วนหนึ่งเนี่ยที่ขาดข้อมูลที่แท้จริงไหลเข้ามา แต่ความสำเร็จนั้นเราอาจจะสรุปได้ว่าเป็นความสำเร็จ โดยอาศัยความสามารถเฉพาะตัว ในหลักการบริหารก็เรียกว่าใช้คนนำ ธุรกิจที่ใช้คนนำองค์กรที่ใช้คนนำ แน่นอนครับการบริหารมันก็อยู่ในสภาพที่ว่า ค่าของคน อยู่ที่คนของใคร การทำงานร่วมกันก็มีวงนอกวงในนะครับคนที่เป็นวงในก็มีโอกาสได้มีส่วนหยิบชิ้นปลามัน แต่คนที่อยู่วงนอกที่ห่างออกไปก็กลายเป็นเหยื่อเป็นฐานให้คนข้างบนเขาเหยียบขึ้นไป เมื่อเป็นต้องเป็นเหยื่อเป็นเครื่องมือ ผลประโยชน์ที่ได้มันน้อยเกินกว่าที่จะอยู่ในอาชีพนี้ได้ ในองค์กรนั้นได้เขาก็ไหลออก พอข้างล่างไหลออกมากมันก็กินขึ้นไปข้างบนองค์กรนั้นก็ล่มสลาย แล้วก็ต้อง ไปนับหนึ่งกับบริษัทอื่นๆกันใหม่ บางคนอยู่วงการเครือข่ายมาห้าปีถามว่าไปกี่บริษัทแล้วนับใหญ่เลยนับใหญ่เลยนับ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 สองมือไม่ครบอาจารย์ขอยืมขอยืมนิ้วขอยืมนิ้วขอยืมนิ้วอาจารย์นับไม่ครบเพราะไปมาหลายที่ เป็นอะไรฮะเป็นสัมภเวสีนะเท่า เล่ร่อนไปเรื่อยไม่สำเร็จสักทีคนเหล่านี้น่าสงสารไหมครับ น่าสงสารเพราะว่าการที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนำใช้คนนำ ก๊อปปี้ไม่ได้ ก๊อปปี้ตามคนเก่งไม่ได้เมื่อก๊อปปี้ก๊อปปี้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมันก็ต่ำ คนส่วนใหญ่ก็ต้องไหลออกไปองค์กรก็ต้องล่มสลาย ผมเห็นภาพนี้มา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมมานั่งเปรียบเทียบว่าถ้าผมก้าวเข้าสู่วงการขายตรงผมจะแก้ปัญหา คนอีก มากมายประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนเนี่ยให้สำเร็จอยู่ได้อยู่ดีมีความก้าวหน้าในธุรกิจเครือข่ายได้อย่างไร แน่นอนครับในฐานะที่เป็นนักบริหารผ่านการบริหารงานขาย ยาวนานกว่า สามสิบห้า ปี เริ่มมาทบทวนว่าชีวิตการทำงานประสบการณ์ของผม สามสิบห้า ปีอยู่ในธุรกิจการขายที่เรียกว่าประกันชีวิต มี ยี่สิบห้า บริษัท มีคนในวงการประกันชีวิตขายประกันกันอยู่ทั้งประเทศไม่ถึง หนึ่งล้านคนประมาณ หกแสน คน คน หกแสน คนใน ยี่สิบห้า บริษัท แต่มีมูลค่าตลาดปีละประมาณ สามแสนกว่าล้าน มันความแตกต่างอยู่ตรงไหนครับ ธุรกิจเครือข่าย ห้าร้อย บริษัทมีคน สิบหก ล้านคน มีมูลค่าตลาดปีละ ห้าหกหมื่นล้าน คนในวงการประกันชีวิต ยี่สิบห้า บริษัทมีคนขายประกันไม่ถึงล้านคนแต่มีมูลค่าตลาดปีละ สามแสนกว่าล้าน ทั้งทั้งที่เป็นธุรกิจการขายเช่นเดียวกันใช่หรือไม่ใช่ครับ ธุรกิจการขายเช่นเดียวกัน ฝั่งหนึ่งขายสินค้าที่เป็นรูปธรรมจับต้องทดลองทาน ทดลองทานได้ไหมครับทดลองทานได้ แต่อีกค่ายหนึ่งขายสินค้าที่เป็นรูปเป็นนามธรรมจับต้องทดลองป่วยทดลองตายไม่ได้ใช่ไหมใช่ จ่ายจริงเขาบอกว่าลองตายที่พี่อย่างนี้ได้ไหมครับ ตกลงเป็นนามธรรมจับต้องทดลอง ป่วยทดลองตายไม่ได้ ชาวบ้านเขาบอกขายกระดาษ แต่มูลค่าตลาดห่างกัน ราวฟ้ากับก้นเหว ใช่หรือไม่ใช่ ต่างกันตรงไหนครับต่างกันที่คนขายหรือต่างกันที่ระบบการจัดการ ต่างกันที่ระบบผมเห็นภาพตรงนี้ผมจึงมั่นใจว่าถ้าผมเอาระบบมาตรฐาน ที่ใช้บริหารธุรกิจที่ชื่อว่าขายกระดาษสำเร็จ เอามาวาง ให้กับวางระบบให้กับคนในธุรกิจขายตรงได้เดินตาม ผมแน่ใจว่าผมจะช่วยคนในวงการขายตรงซึ่งมีมากกว่าสิบหกล้านคน ให้ประสบความสำเร็จในเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นได้ พวกเราจะร่วมมือกันใช่หรือไม่ใช่ครับ พวกเราจะร่วมมือกันใช่หรือไม่ใช่ครับ พวกเราพร้อมจะเป็นคนคนในเครือข่ายโคตรแรก ที่จะเสียสละรวยให้คนเหล่านั้นดูก่อนใช่หรือไม่ใช่ครับ เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ไหมครับอ้าวไหนผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ปรบมือดังๆเลยนะครับ ระบบนะครับ โตด้วยระบบนะ จึงจะสำเร็จแบบยั่งยืน ผมเรียนแล้วว่าความสามารถเฉพาะตัว ก๊อปปี้เอาไปทำตามกันไม่ได้ ความสำเร็จจึงเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำ คนส่วนใหญ่จึงต้อง ไหลออกไปสุดท้ายองค์กรล่มสลาย แต่ถ้าใช้ระบบ มาตรฐานนำ ระบบนำคน ส่วนใหญ่พอที่จะ ก๊อปปี้นำไปทำตามตามกันได้ก๊อปปี้แล้วนำไปทำตามตามกันได้ เมื่อก๊อปปี้นำไปทำตามตามกันได้ เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูง เมื่อความสำเร็จมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นคนส่วนใหญ่ในองค์กรก็อยู่ได้ องค์กรก็อยู่แบบยั่งยืน ผมอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตหลายบริษัทมีอายุงานเกินร้อยปี นะครับ เช่นบริษัทเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ถ้าบอกเดี๋ยวจะรู้ว่าเป็น เอ ไอ เอ ที่ผมเคยอยู่มา เขาไปประเทศไหนในโลกนี้เขาเติบโต สม่ำเสมอเศรษฐกิจจะดีไม่ดีเขาโต โตด้วยคนบริหารหรือโตด้วยระบบครับ ระบบคนที่เป็นผู้บริหารถึงเวลาก็ออกไป คนใหม่ก็เข้ามาแต่ระบบยังคงเดินหน้าต่อไป ดังนั้นระบบที่ได้มาตรฐานจะนำมาให้คนในวงการเครือข่ายก๊อปปี้นำไปทำตามๆกัน ผมเปรียบระบบให้คน ที่มาคุยกับผมทุกคนเข้าใจง่ายๆ เปรียบง่ายๆเหมือนกับ รางรถไฟรางรถไฟเปรียบเสมือนเป็นระบบ สมมติว่าเราจะเดินทางไปเชียงใหม่ขึ้นรถไฟหัวลำโพง รถไฟที่จะไปเชียงใหม่ทุกโบกี้ ถ้าอยากไปถึงปลายทางต้องอยู่บนรางใช่ไหมครับ ทุกโบกี้ต้องอยู่บนรางแปลว่าอยู่บนระบบเดียวกัน ถ้าทุกโบกี้อยู่บนรางหมายถึงทำงานในระบบเดียวกัน พอหัวจักรเขาลากออกจาก หัวลำโพง ตามเวลา ทุกโบกี้ที่อยู่บนรางนั้นมีโอกาสถึงปลายทางเชียงใหม่ใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าแต่ละโบกี้ ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำอยู่บนรางบ้างอยู่นอกรางบ้าง หัวจักรจะลากไปถึงปลายทางได้หรือได้หรือไม่ครับ ไม่ได้แปลว่าที่เป็นอยู่ที่ระบบขายตรงใช้คนนำต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดจึงไม่สามารถไปถึงปลายทางทำแล้ววนวนแล้วนับหนึ่งใหม่ ดังนั้นถ้าเราเอาคนในองค์กร The Magic Eagle ของเราอยู่ใส่อยู่ในระบบ ทุกคนอยู่บนระบบอยู่บนรางโอกาสที่จะไปถึงปลายทาง สามล้านห้าแสนบาทต่อเดือนเป็นไปได้ใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ เราเลยใช่ไหมครับที่จะเป็นคนที่มีรายได้เดือนละสามล้านห้า เราเลยใช่ไหมครับ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยให้ถามใจตัวเองดูให้ถามใจตัวเองนะถามใครไม่ได้เลยนะถามผมผมก็ตอบไม่ได้ ตกลงเรามาถามใจตัวเองกันกันดีดูหน่อยดีไหมครับว่าเราจะใช่คนที่มีรายได้สามล้านห้าหรือไม่ อ่ะถามใจตัวเองยกมือข้างขวาขึ้น เอามามือฝามาหรือเปล่าครับ เอามือฝามานะครับยกขึ้นสูงสูง เดี๋ยวจะให้ถามใจตัวเองนะครับยกขึ้นสูงสูงแล้วเอามาแตะที่หน้าอกด้านซ้าย แตะหน้าอกใครหน้าอกมันนะครับ อ่า ถามใจตัวเองนะครับว่าคนที่จะมีรายได้เดือนละสามล้านห้าเนี่ยใช่คนอย่างเราเราไหม ใช่หรือไม่ใช่ ใจเราบอกว่าไง ใช่ภายในกี่เดือน ฮะ